ไปทราบได้อย่างไรว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอดออระยะแรกนี่อายมากค่ะไม่มีเสมหะไม่มีอะไรไม่พร้อมไม่ซูบเซียวไม่มีอะไรเลยค่ะคือถ้าฟังจากพื้นฐานตรงนี้แล้วไม่น่าไม่น่าที่จะมีเรื่องของมะเร็งปอดเข้ามาเกี่ยวข้องเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นอ่ะเสร็จแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรคุณหมอก็สันนินว่าเป็นวัณโรคอ่าก็ตีตีให้ตรวจเสมหะสามครั้งสแกนเข้าอุโมงค่ะครับ เอเซเลนะคะเอ็มอาร์ไอเอเซเลก็เห็นปอดข้างนี้มีครึ่งเดียวปอดข้างซ้ายมีครึ่งเดียวต้างนัเป็นฝ้าเป็นฝ้ามองไม่เห็นส่วนอีกข้างหนึ่งปกติดีอีกข้างหนึ่งก็เป็นจุดเล็กๆหลายๆจุดอืมอันนี้เมื่อไหร่ครับประมาณเดือนเมษาเดือนเมษาเมษาสี่สี่แอห้าสี่เดือนเมษาปีที่แล้วค่ะนะครับมาดูฟิล์มแล้วเห็นเหมือนเงาเป็นก้อนเนื้อครับ ก็เลยต้องสองกล้องสองกล้อง,องเข้าไปสกล้องเข้าไปที่ปอดเพื่อทีบเอาชิช้นเนื้อก้อนนั้นเอาเอามาตรวจตอนนี้คุณหมอเริ่มสงสัยแล้วว่าไม่ใช่วันณโรคค่ะคือไม่ใช่แน่นอนแล้วผลออกมาแล้วว่าไม่ใช่วันโรคคือวันโรคตรวจก็ไม่เจอไม่เจอนะก็เลยให้ลองซีทีสแกนแล้วก็ลองจะเจาะเอาชิ้นเนื้อออกไปค่ะเพราะเห็นก้อนเนื้อตอนนั้นกลัวไหมฮะก็ ไม่เคยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลก็เลยไม่ทราบว่าทํายังไงบ้างก็หมอให้ทําอะไรก็ทําก็ทําที่บ้านมีประวัติใครเป็นเกี่ยวกับมะเร็งอะไรไหมไม่มีค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็โรคฉลาเป็นโรคชลาญาติพี่น้องก็ไม่ได้มีมีทางด้านนี้เลยอ่าฮะเสร็จแล้วก็ให้คุณหมอตรวจไปเอาชิ้นเนี้ยออกมาครับพอฟังผลหมอก็บอกว่าคุณเป็นมะเร็งระยะสี่ห้าระยะสี่สี่ถึงห้าระยะสี่ถึงห้า คือ,คอสุดท้ายค,คือระยะสุดท้ายหมอบอกว่ารักษาไม่หายนะครับคุณป้าผม <ใจ S 2> ก็รักษานะไม่หายก็ตอนนั่งฟังก็หมอถามว่าตกใจไหมบอกก็ยังเฉยๆอยู่เพราะว่าอายุก็หกสิบแล้วอยู่คุ้มแล้วไม่กลัวไม่อะไรเลยนะฮะหมอก็บอกถ้ากันป้าอยู่ได้อีกนานอย่างนี้โออผมว่าถ้าเกิด <c oughs> มีคนมีคุณหมอบอกใครในที่นี้ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย อย่างแรกเลยหน้าต้องถอดสีก่อนอาจารย์หมอหันมนามองไม่ตกใจหรือป้าบอกเฉยๆแล้วค่เพราะลูกก็โตแล้วทาใจได้เหรอค่ะก็คิดอยู่แล้วตั้งนานแล้วว่าหน้าจะมาเล็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที้คือสันนิษฐานตัวเองเลยว่าหน้าจะไปตรวจไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็สแกนเดี๋ยวก็สองกล้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าก่อนหน้าที่จะไปตรวจเนี่ย มีการกินยามีการทานอาหารเสริมอะไรที่แบบว่าเตรียมเหมือนเตรียมใจไว้ก่อนมีไหมยังไม่มีเลยค่ะก็ใช้ชีวิตตามปกติก็คือถ้ามันจะเป็นก็เป็นไปค่ะ็พอหมอบอกว่าเป็นหมอบอกไปหาที่รักษาเพราะที่นั้นไม่มีไม่ได้รักษาบอกคุณป้าต้องไปโรงพยาบาลที่เขารักษาวิธีการักษาเป็นยังไงอ่าผ่าตัดไม่ได้อืมอ่าฉายรังสีไม่ได้ให้ยาเคมีได้อย่างเดียว ผ่าตัดไม่ได้ก็คือจะตัดทิ้งตัดไม่ได้ใช้รังสีก็ไม่ได้ไม่ได้ก็คือได้แต่เคมีบำบัดก็คือคมคมีอาจารย์ครับวิธีการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยพื้นฐานก็จะมีสองสามวิธีการที่ผ่านมาถูกไหมครั ส่วนใหญ่ถ้าผ่าตัดได้ถ้ามันเป็นก้อนอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ก้อนไม่ใหญ่นักอะไรเงี้ยเพราะมันจะต้องตัดปอดออกใช่ไหมฮะอันนั้นเขาก็อาจจะผ่าตัดได้แต่ถ้าเป็นตั้งครึ่งปอดแล้วก็ยังเป็นจุดเล็กๆกระจายอย่างนี้มันตัดไม่ได้เพราะหมอว่าผิวระยะกระจายละคือคุณหมอสองโรงพยาบาลก็วินิจฉัยตรงกันตรงกันถูกไหมฮะก็เริ่มจากการที่จะให้เคมีบําบัดแล้วให้เคมีบําบัดก็มาเจอไทรอยด์เป็นพิษด้วย โอ้แล้วแล้ว,ลว,ลวมันมันมีผลกระทบกันแม่ก็ไทรยดเป็นพิษหมอก็ให้ไปรักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่โรงพยาบาลน,นั้นก็บอกว่าทานยาสองปีก็หายอ่าไทรายเป็นพิษก,ก็ตัดไปเพราะทานยาให้หายไปได้ค่ะก็รักษาต่อเน,นื่องอ่าแต่ว่าเคมีบาบัดนี่ต้องให้จํานวนกี่ครั้งครหมอไม่ได้บอกว่ากี่ครั้งก็ให้แล้วก็ต้องเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ดูตลอดว่าว่าผลเป็นยังไงคุณหมอบอกไหมครับว่า ให้เคมีบําบัดแล้วจะหายหรือหมอบอกว่าไม่หายหมอคุณหมอบอกไม่หายบอกว่าไม่หายแล้วจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหนก็ต้องลองให้ยาดูหมอบอกอ,อ๋อข้าก็ให้อ่านไอ้ไอ้ที่ว่าผลข้างเคียงแล้วเราจะให้ยาไหมเราบอกให้อืหมอก็เริ่มให้ให้ยาเคมีให้อยู่กี่ครั้งนะฮะให้ขวดแรกในอาการเริ่มเริ่มมีอาการพลิ้พ้ใช่ไหมคะญาติมาเยี่ยมก็ ตกใจอ่ะพอรู้เป็นมะเร็งก็เอาน้องสาวครับอยู่ฉะเชิงเซาก็เอาบีมมาให้สี่ขวดพอรู้จักว่าเป็นพอรู้ว่าเป็นมะเร็งปุ๊บเอาบีมมาให้ค่ะโดยไม่ได้บอกอะไรเลยบอกให้ทานเนี่ยเอาสีอะไรมาให้สีขาวอะค่ะขวดขาวๆสีเขียวๆค่ะนั่นแหละอ่ขาวๆเขียวๆอันนั้นบีมมาให้ก็ให้ทานแปดเม็ดต่อวันหลังก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมง สองเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนวันละแปดเม็ดค่ะอ่าฮะก็เริ่มทานก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเพราะอีกอาทิตย์หนึ่งต้องไปเคมีโหมดเขาบอกไหมว่าให้ทานเพื่ออะไรเขาก็ยังไม่ได้บอกค่ะรู้แต่ว่าอ่าพี่ทานนะพี่ก็ทานโอ้เชื่อคนง่ายนะเนี่ยก็ไม่ไม่มีอะไรเลยบางคนมาก็หิวเป็นต้นไม้มาให้บางคนมาก็เอาต้นไม้มาให้ เป็นต้นไม้ว่ากินใบมันอะไรมันอะไรเงี้ยมีหลายสูตรว่ามันมีเป็นขวดน้ําถีดําๆมันอะไรมามีเงี้ยโหเต็มบ้านเลยไม่ทานไงเอาเลือกทานแต่อันนี้อันเดียวทานแตเพราะว่าเป็นคนทานอยายากอ๋อแต่เลือกทานบิมอย่างเดียวเพราะมันเป็นแคปซูลแล้วมันทานง่ายสะดวกรจบแล้วทานอะไรก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าทีโมทุกเจ็ดวันก็ไปตรวจ พอพอก่อนชีโมนี่หมอต้องเจาะเลือดดูเก็ดเลือดครับก็ไม่ผ่านไม่ผ่านก็ต้องอยู่โรงพยาบาลให้เลือดเก็ดเลือดต่ําค่ะให้เลือดนอนสองคืนแล้วก็ท้าว่าให้เลือดแล้วก็กลับบ้านได้แต่ก็เราก็เริ่มทานบินเริ่มทานบินต่อเนื่องวันอาทิตย์ที่สองพออาทิตย์ที่สามต้องมาชีโมอีกคราวนี้ผ่านเก็ดเลือดผ่านคือเกดเลือดอยู่ในระดับที่ผ่านให้ยาได้ให้กลับบ้านได้ให้ให้เคมีได้ให้เคมีได้ค่ะอ่าฮะ ถ้าเกล็ดเลือดไม่ถึงเกณฑ์นเนี่ยหมอก็จะไม่กล้าให้ยาเคมีทราบไหมครับว่าทําไมถึงถึงเกล็ดเลือดมันถึงอยู่ในระดับที่ให้ยาได้ก็อตอนนั้นก็ยังยังไม่ได้คิดอะไรคุณหมอบอกว่ายังไงครับคุณคุณหมอก็จะบอกแค่ว่าอย่างพอตรวจเสร็จหมอว่าอป้าคุณป้าวันนี้เกล็ดเลือดผ่านนะให้ยาได้อ,อ,อคือเจาะเลือดก่อนต้องเจาะเลือดก่อนเ<ม>จาะเลือดเอ็กซเรย์ทุกครั้งอาทั้งนั้นผมขออนุญาตขอเป็นความรู้อาจารย์ทั้งสองท่านครับว่าเกล็ดเลือดต่ําเนี่ยไม่สามารถให้คิโมได้ จะเกิดผลอะไรถ้าเกิดให้ไปคือคีโมเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าเซลล์มะเร็งอย่างเดียวครับมันก็ทําลายเซลล์ของร่างกายด้วยทีนี้เกรดเลือดนี่มันสําคัญใช่ไหมฮะ,ะเพราะมันเป็นตัวที่มีบาดแผลหรือมีอะไรมันจะเป็นตัวหยุดเลือดครับถ้าไม่มีถ้าเกรดเลือดต่ํามันก็อาจจะมีเลือดออกทางหูทางจมูกทางตาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะถ้าไปเจอบาดแผลเล็กๆน้อยๆเลือดก็อาจจะไหลไม่หยุด ครับอันนี้ก็เป็นอันตรายก็เป็นอันตราย,รายกับผู้ป่วยเองค่ะเพราะฉะนั้นระดับเลือดเนี่ยเม็ดเลือดเนี่ยมันจะต้องอยู่ในระดับมาตรฐา,านที่สามารถให้ยาได้คือในโดสที่สามเนี่ยหลังจากทานบิมไปแล้วกี่สัปดาห์ก็สามสัปดาห์สามสัปดาห์งั้นต้องถามอาจารย์พิเชษว่าเป็นผลของบิมหรือเปล่าฮะร้อยเปอร์เซ็นต์อาจารย์ยืนยันว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทุกรายนะที่ทำคีโมเนี่ยเกร็ดเลือดจะตก แล้วก็เม็ดเลือดขาวก็จะลดครับดันั้นคือสาเหตุที่ติดเชื้อเมื่อกี้บอกว่าติดเชื้อง่ายอติดเชื้อหวัดเชื้ออะไรจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่มีปัญหามากๆครับแล้วอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตก็จากการติดเชื้อนี่แหละจากการคีโมนี่แหละไม่ใช่จากมะเร็งนะฮะไม่จากตัวมะเร็งคือคุณภาพชีวิตมันตกลงหมดมันสภาพจิตใจก็แย่ครับที่แย่ที่สุดก็คือว่า โอ้ยอยู่มีชีวิตยอยู่ไปทําไมเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <Okay. S 2> ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าหากว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ภูมิคุ้มกันยิ่งลดเข้าไปใหญ่เลย mm hmm. นะครับไอ้ตรงเนี้ยภาวะตรงนี้ถ้าหากว่าคนที่ไปท mm ําคีโมไม่ได้รับการบีบไม่ได้รับการอธิบายให้ <c oughs> ชัดเจน <c oughs> เขาจะไม่เข้าใจ mm hmm. นะเพราะนั้นถ้าหากว่าใครจะทําคีโมก็ต้องก็ต้องยอมรับกับสิ่งเหล่านี้แต่นี่หมอก็ให้ดูนะให้ดู27อาการ <c oughs> ใช่ไหม <c oughs> แต่เราก็ยังไม่คิดว่ามันจะรุนแรงอย่างนี้ใช่ป่ะ โอ้พอเอาก็จริงๆิงโอ้โหมันแรงดูนี้อาจจะเปลท<ร>ุกอย่างเลครบทุกอย่าง <laughs> เลยอย่างปัจจุบนันนี้ให้ไปกี่โดสะฮะสามชุดนะคะชุดละหกขวดชุดละหกขวดเรียบร้อยครบครบ <ขา S 3> เรียบร้อยคุณหมอบอกว่าเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้คุณป้าแข็งแรงมากน้ำหนักขึ้นจากสี่สิบกว่ากิโลเป็นห้าิบหันหน้าตานี้นะ บอกได้เลยเนะว่าไม่เหมือนคนป่วยเลยฮะก <c oughs> ็ใครใก็บอกไม่เหมือนคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย,ย <c oughs> ใช่เพราะคนเป็นมะเร็งนี่ผมสังเกตเห็นอย่างแรกคือผิวจะคล้ำม,มากผิวจะคล้ำแล้วก็สู้ผอมไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแต่คุณป้าดูสดใสมาก <c oughs> <คน S 1> เออเคยบอกคุณหมอไหมฮะว่าไปทําอะไรมาอ๋อบอกตอนที่จะมาเนี่ยค่ะพอขอหลักฐานการรักษามาให้ดูอืมบอกว่าคุณหมอถามจะไปทําอะไร บอกว่าพอดีทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วิจัยเรื่องมังคุดอยู่ครับจะไปให้ดูเพราะคุณป้าทานอยู่อ,อคุณหมอก็เลยให้ถ่ายเอกสารมาหมดเลยซึ่งก็ดีจะได้เป็นหลักฐานแล้วก็เป็นข้อมูลในการที่เราจะมานำนำมาให้สำหรับผู้ที่กำลังจะเป็นมะเร็งแล้วจะต้องปรับคุณภาพชีวิตตัวเองก่อนที่จะเข้ารับการรักษาแล้วตอนนั้นป้าก็ยังไม่ทราบที่ซื้อ,อ,อเพราะมีแต่ญาติส่งมาให้ ในช่วงใกล้น้ําท่วมหรืออะไรเนี่ยก็ขาดการติดต่ออะไรนะก็ไม่ได้ทานไม่ได้ทานก็เริมอีกแล้วพอให้ยามันก็เริ่มอาการเริ่มมีอาการต้องนอนโรงพยาบาลอีกครั้งอ๋อคือได้มาเห็นผลของมันอีกทีก็คือตอนที่เราหยุดรับประทานบิมค่ะแล้วต้องไปให้คีโมอันนั้นเห็นเลยว่าผลข้างเคียงกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เลยรีบให้เขาส่งมาเขาก็ส่งนางไปษณีมาให้เขาไม่ได้มาเยี่ยมกังไีนี้ก็พอดีเขาใส่ถุง ถุงใสๆนะคะถุงเนี่ยเราก็ดูมีเบอร์โทรก็โทรก็เลยโทรโทรมารู้สึกว่ามาติดที่นี่แหละครับก็ถบอกว่าจะซื้อเนี่ยซื้อได้ยังไงอยู่ที่เขาก็ถามอยู่ที่ไหนก็อยู่ปทุมอยู่คลองสี่เขาก็ให้เบอร์คุณนีนาดไปอจนทุกวันนี้เนี่ยก็เลยตลอดก็เลยเป็นสมาชิกสุขภาพคุณภาพชีวิตเป็นยังไง้ก็ดีขึ้นดีขึ้นมากจนคีโมหกขวดหลังเนี่ยชุดหลังเนี่ยคุณหมอว่า ดีขึ้นมากเลยคุณป้าแข็งแรงมากเลยอะไรเงี้ยตรวจอะไรก็มะเร็งก็จะอยู่กับที่ไม่กระจายอาบอกตอนนี้ยามันคุมคุมอยู่นะคุณป้า,อาตอนนี้หยุดนั้นหยุดหยุด,ยดขีโมมาสองสามเดือนแล้วครับ,<ะ>รบแต่ก็ต้องบอกว่าขณะนี้เรากลายเป็นบุคคลพิเศษไปแล้วนะครับเรามีโชคดีมากกว่าคนอื่นที่เรามีสิทธิ์เป็นมะเร็ง ได้สิทธิพิเศษมีสิทธิพิเศษแจ็คพอตแล้วก็เมื่อเราเป็นบุคคลพิเศษเราก็ต้องดูแลตัวเองพิเศษกว่าคนอื่นไอ้ที่เราใช้แล้วมันทําให้ดีขึ้นอย่าเพิ่งหยุดนะครับครับสักปีสองปีอ่ะนะฮะเราอาจจะใช้น้อยลงเพราะว่าเมื่อไหรก็ตามที่เราหยุดไอ้ตัวที่วิ่งมันวิ่งไล่เซลล์จัดเซลล์มะเร็งกินหรือจัดการกับเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะหมดทีนี้เซลล์มะเร็งมันโตเร็วมากนะ เราอาจจะมีการฉายแสงมีการทําคีโมจัดการมันยังไงยังไงมันก็ไม่หมดหรอกอนะมันจะหลบซ่อนอยู่ตรงไหนสักเซลล์หนึ่งเมื่อไหร่ที่เราไม่มีภูมิคุ้มกันที่ชัดเจนเมื่อไหร่ที่เราเผลอโอ้โหมันออกมาเต้นระบำาให้ดูนะเพราะฉะนั้นมันจะขยายอย่างรวดเร็ว <c oughs> เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องควบคุมไม่ให้มันโผล่มาให้เห็นนะครับถาทางที่ดีก็ให้มันหมดไปจากร่างกายไปเลย <c oughs> นะครับ แต่ว่าเอไอหมดเนี่ยม,ม,มันคงยะยากอ่ะผมว่าทุกคนก็ยังมีเซลล์มะเร็งเหลืออยู่ทุกคนคเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต้องใช้ควบคุมสร้างร่างกายของเราให้ไม่เลือดขาวมีความสามารถก็คือให้มีความสามารถพิเศษในการจัดการกับเซลล์มะเร็งซึ่งเราพิสูจน์มาแล้วว่าคแคปซูลของเรามันทําเช่นนั้นได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้บรรยายให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรได้ยังไงนะ,ค,ะครับอาจารย์ครับอย่างนี้อย่างกรณีของพี่คุณป้าประจงเองเนี่ยก็คือทานต่อเนื่องจากนี้ไปได้ ในในขนาดไหนฮะผมว่าสักวันละหกเม็ดอ่ะป้าทานแปดเม็ดโอเค<ข>อครับแปดเม็ดคือถ้ามีกําลังทานก็ทานได้ครับเพราะมันไม่มีเกินปริมาณคือบางคนทานสิบสองเม็ดสิบห้าเม็ดเพื่อจะความให้เกิดความแข็งแรงอืมีไกด์ที่ญี่ปุ่นคนนึงบอกกินวันละสิบสองเม็ดเพื่อจะสามารถทํางานแปดสิบแปดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาว่างเไปคือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเอ่อมันเป็นสิ่งที่ทําจาก สารสกัดธรรมชาตินะฮะตัวเหลืองอะาดามฝรั่งโบวบกมังคุดเรากินมาแล้วทั้งนั้นนะครับ,รบเป็นเดี๋ยวเราเอาตัวสําคัญสาค,คัญเนี่ยมาผสมกันให้เสริมประสิทธิภาพในลักษณะที่ไปสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุลแล้วสร้างเม็ดเลือดขาวของเราให้ทําหน้าที่จัดก,การกับเซลล์มะเร็งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปลอดภยัยเราพอใช้ปลอดภัยเป็นเดี๋ยวให้มาเสริมประสิทธิภาพตรงเนี้ยแล้วสร้างร่างกายของเราให้แข็งแรง ของเราไม่ใช่เป็นยาหรือสารเคมีที่ไปวิ่งไล่จัดการกับเซลล์มะเร็งเองของเราสร้างเม็ดเลือดขาวในต,ตัวเราให้มีความสามารถตรงนั้นเพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมล่ะถ้าเราแข็งแรงเองอมไม่ใช่เป็นการให้ยาซึ่งจัดการกับเซลล์ที่มันเจริญเติบโตเจอมะเร็งปุ๊บฆ่าเจอเม็ดเลือดขาวก็ฆ่าเจออะไรก็ที่มันเจริญเติบโตเร็วก็ฆ่านะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการอย่างนี้มันเป็นวิธีการที่ ธรรมชาติค,คือเป็นวิทยาการสมัยใหม่ในการที่จะดูแลสุขภาพนั่นเองก็ขอให้อยู่อย่างนี้มะเร็งจะอยู่กับเราก็ให้มันอยู่ไป